I couldn't wait for you to come and clear the cupboards.
สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมนะครับ LikeNow นะวันนี้เราจะมารีวิวเจ้าตัวโหดนะครับนี่มันคือ ไอเซนนะครับไอเซน Final นะครับร่างสุดท้ายของไอเซนนะครับ ที่แบบว่าตีตัวบินได้นะครับนี่จะมี skill มี ค่า up มีอะไรกันบ้างนะก็ไปดูกันเลยนะครับผม ถ้าวางไอเซนนะครับอยู่ที่ 1,400 นะครับนี่อันนี้ผมเวล 89 นะครับ damage จะอยู่ประมาณนี้นะ stat อาจจะไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่แต่ผมได้ buff sniper นะครับมันก็เลยวงก็เลยใหญ่ไอเซนเป็นตัวเวทนะครับเนี่ยค่า up นะครับขั้นแรกนะฮะ 2001 ไอเซนสามารถกันประตูได้ด้วยนะครับกันบ้านเราup ไปขั้นต่อไปนะจะเป็น เนี่ย Incantation อะไร <laughs> คุโรฮิสุกิ ก็จะเป็น skill ใหม่นะครับเป็นกล่องดำ มีระเบิดเลย ขั้น 5 ก็จะเป็นอีก skill หนึ่งนะครับ แต่ทำไมมันเป็นภาษาไทยเป็นอะไรของมันก็ไม่รู้เนี่ยขั้นต่อไปก็จะเป็นเนี่ยวงนะเป็นวง AOE แล้ว มันตีเป็นวงใหญ่เลยนะครับ จะเป็นแบบท่าระเบิดพลังนะครับ รอบวง อัพไปจนถึงขั้น 8 นะก็จะเป็น Ultra Factor อันนี้คือสามารถตีตัวบินได้นะเนี่ยแต่ถ้ายังไม่อัพเนี่ยมันจะยังมันไม่มีนะ แต่พออัพไปแล้วมีป่าวะ เดี๋ยวดูดิมีไหม เนี่ยครับพออัพไปแล้วมันจะมีนะเห็นไหมคำว่าบินเนี่ยมันจะขึ้นมา อันนี้ก็คือตีตัวบินได้นะครับต้องเป็นขั้น 8 ขึ้นไปนะครับ แต่มันไม่ต้องกดเป็นไอ้เลงหรอกนะเพราะว่ามัน <laughs> ก็ตีทั้งวงอยู่แล้วนะครับโดนหมดเนี่ยวงใหญ่ๆเลย ถ้าอัพอยู่เนี่ยขั้น 9 เนี่ย8ไป 9 เนี่ย 20,000 เลยนะแพงอยู่ เนี่ยครับเวฟหนึ่งก็อัพได้แค่ครั้งเดียวเอง ไอเซนมีทั้งหมด 12 นะครับ 12 ขั้นนะเดี๋ยวดูดิว่า จะถึง damage เท่าไหร่ ขั้นต่อไปแพงมากนะครับ 30,000 แล้วเนี่ย ต้องสัก2 wave ได้มั้งเนี่ย นี่ไงเห็นไหมตังค์ไม่พอ <laughs> มันต้องอีก wave หนึ่งถึงจะพอเนี่ยไอเซนวางได้ทั้งหมด3ตัวนะครับเนี่ยเดี๋ยววางให้ดู เห็นไหมวางไม่ได้แล้ว3ถึง12แล้วเนี่ยสูงสุดเนี่ยขั้น12แล้ว นะครับเป็นท่าที่ใหญ่มากนะตี Full AOE นะครับสามารถมาแทนกรได้เลยนะครับเพราะว่าแรงกว่ากรแล้วนะครับนี่แค่แบบ ร่าง snipe มีแค่ buff ไอ้นี่นะนิสัย sniper นะครับ ก็190,000เข้าไปแล้วนะตอนนี้ยังเวล89อยู่ด้วยถ้าไปเวล100เนี่ยผมคิดว่าก็น่าจะ200,000กว่าๆได้เลยนะครับคือแรงสุดๆไปเลยนะแรงสะใจเลยนะครับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์ให้พี่ไลค์ด้วยนะฮะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมจะเป็นตัวอะไรนะต้องรับชมนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย